もう一つだけ時間がないということなんであれなんですけど、非常に重要なのはですね、どのような競争力を作り出すかということだと思います。ですから、自分の会社のですね、強い競争力というのは何かということをですね、徹底的に研究することだと思いますね。これをやるところがこれから勝つと思います。
ครับก็ เมื่อสักครู่นะครับก็ ฟังมาว่าไม่ค่อยมีเวลาเหลือสักเท่าไหร่นะครับก็จะขอพูดเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ว่าความสามารถในการแข่งขันขอพูดเสริมนิดนึงนะฮะ บริษัทที่สามารถจะค้นพบได้ว่าความสามารถในการแข่งขันของ
อยากจะ แลกเปลี่ยนแล้วก็อาจจะเป็นคำถาม กับวิทยากรที่มาให้ ความรู้นะฮะ <coughs> คือข้อแรกอยากจะ ถามคุณลิงหน่อยนะฮะว่า กรณีที่ว่า เคยเกิดปัญหาระหว่างลูกค้ารายใหญ่ กับบริษัทใช่ไหมฮะ แล้วก็ ทางลูกค้ารายใหญ่ได้ผิดสัญญาไป แล้วก็ทำให้บริษัทขาดทุนนะฮะ ก็เลยอยากให้คุณลิงนี่ช่วยขยายรายละเอียดหน่อยฮะว่าลูกค้ารายใหญ่นี่ผิดสัญญาไง แล้วทางบริษัท มีวิธีการจัดการ กับปัญหานี้ยังไงคือหมายว่า เราขอความร่วมมือจากลูกค้ารายใหญ่หรือเรามาแก้ปัญหาของบริษัทเราเอง แล้วมันผ่านพ้นไปยังไงเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับ ผู้ฟังในที่ประชุมนี้เวลาเกิดปัญหาลักษณะคล้ายๆกันเนี่ย เราจะฝ่าปัญหาอย่างนี้ไปยังไง แล้วก็ปัจจุบันบริษัทยังมีลูกค้าลักษณะรายใหญ่อย่างนี้อยู่อีกไหม ถ้าเกิดลูกค้ารายใหญ่อันนี้เกิดผิดสัญญาจะทำให้บริษัทขาดทุนอีกหรือเปล่าผมเข้าใจคงไม่มีนะเพราะสมัยนู้นมัน บริษัทอาจจะยังไม่ใช่ ใหญ่ขนาดนี้อย่างปัจจุบันใช่ไหมฮะเพราะนั้นการกระจายความเสี่ยงคงจะกระจายออกไปมาก
ค่ะ
คราวนี้อีกข้อสองขออีกข้อหนึ่งคือมาถึงคุณกลินนะฮะ คือคุณกลินได้พูดถึงว่า SCG ได้ขยายกิจการออกไปตามภูมิภาค อาเซียนของเราใช่ไหมแต่ว่ามียกเว้นประเทศบรูไน ผมก็เลยสงสัยว่าบรูไนนี่เขามีข้อจำกัด เกี่ยวกับการลงทุนของประเทศอื่นๆในอาเซียนหรือยังไง หรือว่าเขากีดกันเรา ประเภทสินค้าหรือยังไง อยากให้คุณกลินช่วยขยายความหน่อยเพื่อประโยชน์สำหรับผู้ค้ารายอื่นๆหรือบริษัทอื่นๆเกิดจะไปลงทุนที่บรูไนเนี่ยจะได้พอเห็นช่องทางหรือว่าจะฝ่าอุปสรรคไปยังไง แล้วก็ถ้าแนะนำได้คิดว่าควรเป็น สินค้าหรือบริการประเภทไหนที่ควรไปลงทุนในบรูไนขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
สัญญาที่ คู่สัญญาก็ผิดสัญญาก็คือมัน เขาตกลงว่าจะสร้าง ศูนย์บริการ แล้วก็มีรถของเขา เข้ามาศูนย์บริการแล้วก็เราให้บริการในศูนย์บริการนั้นที่เป็นศูนย์บริการทันสมัยเขาก็ให้เราดู แบบนะครับทุกอย่าง บริษัทนั้นทุนจดทะเบียนนิดเดียวนะครับแต่ในบริษัทของเรานะผู้ถือหุ้นเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ เขาทำยังไงครับเขาไม่ได้สร้าง เขาก็ให้เราตามรถบัสทั่วประเทศแล้วก็ทั่วกรุงเทพ นะครับ แล้วก็ยังไงเขาก็ไม่สร้าง เพราะนั้นมันที่ปัญหาคือว่าฟ้องก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าบริษัทมันเล็กขนาดนี้นะครับสองข้อด้วยเขาไม่สร้างก็ไม่มีทางที่จะมันดีขึ้นนะครับคุยกันดีๆก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะนั้นพ่อก็สั่งให้ยกเลิก ผมคิดว่าบางครั้งก็เป็นอย่างนี้ครับเพราะนั้นวันนี้ไม่มีแบบนี้ไม่มีนะครับแต่สิ่งที่ก็สำคัญนะฮะก็ต้องดูว่าลูกค้ามันแข็งแรงแค่ไหนแล้วก็ลูกค้าก็มีความสามารถในการตอบโจทย์ในทำสัญญาให้ถูกต้องก็ต้องดู คน คู่ค้าของเรานะครับอันนี้ที่ผมเจอ ในวิกฤตของ 2540 ก็มีปัญหาต่อเพราะนั้นอันนี้เป็นบทเรียนที่ผมรับมาจากกรณีนั้นนะครับ
เดี๋ยวผมขอเสริมคุณเล็กด้วยนะฮะ การค้าขายเนี่ยสำคัญ นะครับอย่างน้อยถ้าเจอลูกค้าอย่างน้อยดูว่าเขาหลุกหลิกหรือเปล่า แค่ดูโหงวเฮ้งคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ดูว่าเป็นยังไงออฟฟิศโดยทั่วไปก็เป็นยังไงเป็นออฟฟิศมาเช่าแล้วก็มาขายของเราหรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่นานแล้วนะครับแต่ในการดูด้วยว่ามันหลุกหลิกขนาดไหนบางทีดูหน้าทางไม่อยากซื้อขายอย่างน้อย first impression เราดูว่าเฮ้ยเขา ดูแล้วมันหลอกเราหรือเปล่าต้องถามตัวเองว่าเขาหลอกเราหรือเปล่า ถ้าคิดว่าหลอกเราปั๊บอย่าไปขายเลยจบ เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ผมใช้หลักการนี้ทั่วทุกแห่งจะเป็นแอฟริกาจะเป็นอินเดียเป็นจีนจะเป็นยุโรปเป็นรัสเซียเหมือนกันหมดนะครับ ต่อให้มันพูดเก่งขนาดไหนเราก็ไปฟังนะครับ เรื่องแรกเรื่องที่สองเมื่อกี้ที่บอกว่าบรูไนนะฮะคือบรูไนนี่ตลาดเล็กมากๆนะครับแล้วก็ พื้นที่เขาก็เล็กนะครับจะทำ manufacturing ใหญ่ๆคงลำบาก จะทำโรงปูนก็ลำบากจะไปทำโรงกระดาษก็ลำบาก petrochemical ก็ลำบากนะครับแต่เรามีออฟฟิศที่สามารถมีลูกค้าที่จะสามารถไปขายได้ในบรูไนนะครับไอ้พวกสินค้าอุปโภคบริโภคยังมีอยู่นะครับ แต่ก็ผมไปซื้อพวกเศษเหล็กเศษกระดาษจากบรูไนก็มีบางส่วน นะครับก็วันดีคืนดีซื้อเศษเหล็ก มีขายคอปเตอร์ที่ใช้แล้วก็มี ประเทศเขารวยมากนะครับ ใช้แป๊บเดียวก็ทิ้งใช้ทิ้งนะครับเพราะ แต่ขณะเดียวกันก็เขามีกำลังซื้อแต่ตลาดเล็กนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ คือจริงๆยังคุยกันได้อีกเยอะหลายประเด็นเลยนะคะแต่ว่าเวลาเนี่ยเราก็ล่วงเลยมานานแล้วนะคะยังไงขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านรวมถึงล่ามของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่อุตส่าห์อยู่กันจนนาทีสุดท้ายจริงๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณฮาเซกาวะนะคะคาซุฮิค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณมีนารัตน์นะคะ เราหพักขคุณค่ะที่ได้ดำเนินรายการเสวนาวันนี้ไปอย่างราบรื่นแล้วก็สนุกสนานค่ะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณวสินทร์วณิชวรนันท์และคุณสุวดีจงสถิตวัฒนาขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ในช่วงเวลาถัดไปค่ะทางมิสเตอร์ฮาเซกาวะนะคะคาซุฮิโร่มีความยินดีที่จะมอบหนังสือชุด President Experience
ได้ครับยินดีผมทำเครือข่ายครับ ลิงก์เองได้ ได้ครับเดี๋ยวต้อง ครับครับครับ สมัครได้เดี๋ยว ได้ครับครับ ครับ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  พี่สมัครเป็นได้ครับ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 ดีครับครับ
สาม
ฝากนี่นะเป็นกอง
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม กล้องนะครับ กล้องนี้นึงนะครับ ยิ้มครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ครับมองกล้องด้วยกันนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ภาพนะครับ